สิ่งที่ตรัสรู้แต่ไม่ทรงนำมาสอนมีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำใบไม้สีสปาที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไร ใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มาก หรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อย ส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมาก ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วไม่กล่าวสอนนั้นมีมากกว่าส่วนที่นำมาสอน ภิกขุทั้งหลายเหตุไรเล่าเราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นๆไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ไม่เป็นไปเพื่อความดับ ไม่เป็นไปเพื่อความสงบ ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง ไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน ฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอน ภิกขุทั้งหลายธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลายธรรมะที่เรากล่าวสอนคือข้อที่ว่า ความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอน ภิกขุทั้งหลายเพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ เป็นไปเพื่อความหน่าย เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด เป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นไปเพื่อนิพพาน เพราะเหตุนั้นแลเราจึงนำมากล่าวสอน